ช่วงแรกๆอ่ะรับมือไม่ได้ครับเพราะว่าเวลาที่เราทำเราทำเต็มที่พอเราทำเต็มที่ไปอ่ะมันเหมือนเป็นแบบ immerse อ่ะมันเหมือนเราซึมเข้าไป ในตัวเขาในครอบครัวเขาแล้วพอเราผิดหวังแบบเราทำตัวอ่อนไม่ได้ตัวอ่อนพันธุกรรมผิดปกติหรือแม้ว่าเราทำเสร็จปุ๊บคนไข้น้องหลุดออกมาเนี่ยมันเศร้ามากแต่ว่าพอเราทำไปแล้วพอเราทำไปเรื่อยๆเราพบว่าพอเรามีภาวะแบบเนี้ยเราจะรักษาคู่อื่นๆให้ดีอ่ะ ไม่ได้เพราะว่าใจเราอ่ะไม่นิ่งพอซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันต้องใช้ธรรมะเข้าช่วยแล้วก็เราก็ต้องจัดการบริหารอารมณ์ตัวเองให้ได้ดีครับปัจจุบันผมรู้สึกว่าเรารู้สึกได้แต่ต้องไม่ได้ซึมเข้าไปขนาดนี้และต้องดูเป็น เคสต่อเคสคือตั้งใจทำเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ต้องไม่เอาตัวเองจมลงไปไม่ว่าคนไข้คนนั้นเนี่ยจะเป็นคนไข้ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนหรือจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายที่เขาฝากกันมาก็ตามครับทั้งหมดก็ตั้งใจทำแต่ เรารู้จักดูแลอารมณ์ตัวเองมากขึ้นครับผม